แค่ทะเบียนรถยนต์
มันมีเหตุพิเศษไหมที่จะต้อง ปรับการตรวจ ผม เอาคดีบุกรุก กับลักทรัพย์เนี่ย มันมีเหตุพิเศษไหมว่าเราควรจะต้องปรับการตรวจไหม อย่างกรณีหลานรักเนี่ยคงไม่ต้องปรับการตรวจแล้วใช่ไหม แล้วไอ้บุกรุกบ้านนั่นน่ะมันเป็นยังไง
คือว่า นายคนนี้มีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยในหมู่บ้าน
อ่า
แต่ก็ไม่มีใคร จับได้คาหนังคาเขาสักที
มีประวัติเปล่าสืบ
มีครับ
แล้วเคยตามบ้างไหม
ก็ที่ไปที่พอเขาได้รับแจ้งจากผู้เสียหายมาก็ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เราทำอะไรกับมันบ้าง
ก่อนหน้านี้คือมันยังไม่รับแจ้งไอ้ทาง คนหมู่บ้านเป็นคนรายงานมา
รายงานมาที่เราเปล่า
ครับ
เราทำอะไรบ้าง
เพิ่งรายงานมาตอนที่มีเหตุพอเหตุนี้เกิดเราก็เขาออกไปสืบสวนเขาก็ว่าเออไอเนี้ยสงสัยไอเนี้ย
เอา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ช่วยกำชับเจ้าหน้าที่ประจำหมู่บ้าน ให้ไปเพิ่มความเข้มในการเก็บข้อมูล ผู้มีพฤติการในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อย มีพฤติกรรมที่จะส่อไปในทางผิดกฎหมายเนี่ย ให้เก็บข้อมูลแล้วเอามาส่งให้สืบสวน นะ ไม่ใช่มาพอก่อเหตุปุ๊บบอกมีพฤติกรรมมานานแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ป่ะเขาบอกมีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยมาตลอดแล้วไม่เห็นตำรวจประจำหมู่บ้านมารายงานมาสืบสวนประจำตำบลนี้ใคร ใครตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลริม
ตำบลริมใคร
ก็
ใคร ใครอ้าวหมดเกียรติใคร
จำไม่ได้แล้วครับผม
หมด